อ๋อเหมือนงานติดติดกัน
ก็ว่างขึ้นครับ <laughs> ครับก็อยู่ที่คิวละครครับยังไงเราก็แบบ คืออย่างคิวละคร ก็สองเรื่อง week ไหนที่เขาไม่ใช้เราเราก็สามารถรับงานได้ week ไหนที่เขาใช้เราเต็มๆก็รับไม่ได้ครับก็เอาก็ไม่ถึงกับว่างครับแต่ว่าของพี่เจษเขาไปถ่ายเมืองนอกกันครับเขาไปถ่ายใช่
ในส่วนของเรายังไม่ได้
แล้วก็ทีมงานหลายส่วนเขาก็ไปกับเขาเลยจันทร์อังคารพุธก็เลยจะว่างๆนิดนึง
ไม่ได้โกยเงินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ช่วงนี้ครับ อ๋อไม่ครับไม่ได้เร่งอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ครับ
แต่งงาน
ครับผมไม่มี
ได้อยู่กับเต้ยมากขึ้นด้วยไหมคะ
ก็เราว่างเขาก็หนักครับเขาก็ทำงานหนักครับ
แต่เหมือนช่วงนี้เหมือนแบบมีเวลาได้เจอกันบ่อยขึ้น
เราให้เวลากันยังไง
ก็ไม่ได้บ่อย ไม่ได้บ่อยมากขนาดนั้นแต่ว่า ก็ถ้าว่างก็เจอกันครับ
มีใครแซวๆไหมคะว่าแบบตัวติดกันเลยนะ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับไม่ได้ติดกันเลยครับมันก็ว่างก็เจอครับผม
นานๆก็อัพรูปคู่ให้แฟนๆได้กรี๊ดที
ใช่ครับใช่นิดนึง
หรือว่าจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษที่ทำร่วมกัน
ก็ถ่ายโฆษณาด้วยกันครับ
อ๋อ รับคู่กันเลยปะคะหรือว่าต่างคนต่างคุย
ครับผม ก็ ต่างจริงๆต่างคนต่างคุยครับแล้วก็เราก็ ไม่ได้คิดว่าเขาจะตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าเขาจะเอาด้วยซ้ำครับเราก็แบบก็โอเคก็เราก็รับของเราไปเขาก็รับของเขาไปแล้วเขาก็เอาครับเราก็
แสดงว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ทำด้วยกัน
แล้วโฆษณาด้วยกัน
โฆษณาใช่ครับไปถ่ายมาแล้วครับไปถ่าย ตัว TVC มาแล้วครับ
ค่าตัวสูงไหมคะอะไร
ไม่ครับผมไม่เลยครับ
สองเท่าเลยไหมคะค่าตัว
เพราะนั่นออก
สองเท่าผมไม่เคยมีพรีเซนเตอร์ครับอันนี้มันอันแรกครับก็เลยคือเขาก็รับของเขาไปของเราก็ พอใจที่เท่าไหร่เราก็เท่านั้นแหละครับไม่ได้เยอะแน่นอน100%ครับ
รับงาน เรา
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ก็คือเรียกว่าต่างคนก็ต่าง
ใช่คือเขาก็ให้เขาเก็บของเขาไปแล้วก็เก็บของเราไปอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
ปีนี้วางแผนอะไรยังไงกับชีวิตบ้างไหม
จริงๆไม่ค่อยเลยครับผมก็แค่ ถ่ายละครสองเรื่องแล้วก็ จริงๆถ้าพอถ่ายละครสองเรื่องมันไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยครับมันก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็อยู่แต่กับกองถ่ายแล้วกองถ่ายเขาก็จะบอกเรา รายอาทิตย์อะว่าแบบอาทิตย์หน้ามีคิววันไหนบ้างเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะ plan อะไรต้องรอให้ปิดไปสักเรื่องหนึ่งถึงจะแบบ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใกล้ปิดสักเรื่องเลยครับ
อย่างงานคู่นี่มีติดต่อมาเยอะไหมเอ่ย
ก็มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆแต่เราก็จริงๆแล้วพวกอย่างอีเวนต์อย่างอะไรอย่างนี้ก็ติดต่อมาแต่เราไม่ค่อยได้รับครับไม่ค่อยเห็นความจำเป็นของมันเท่าไหร่ครับ
เรารับหรือว่ายังไงเลือกงานยังไง
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ก็มีมาก็ดูเป็นคอนเซปต์ไปคือผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องแบบโพสท่าอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับ
ทำไมเรา ถึงไม่รับอีเวนต์คู่เพราะว่าเหมือนแบบ budget มันก็ค่อนข้างจะสูงถ้าแบบรับคู่กัน
ผมว่ามันตลกอะครับแบบจะไปทำไมอะแบบผมว่ามัน ไปแล้วก็ให้แบบคนมาแบบ เหมือนแบบมาโปรโมทอะไรตรงนี้ผมว่ามันตลกนิดนึงครับโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันเราไม่อยากให้คนมาแบบ มาเอาเราแบบเพราะว่าเรามีอะไรตรงนี้กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้เขาโฟกัสเรื่องงานส่วนตัวของเราเพราะต่างคนก็ต่างมีงานที่ดีอยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตรงนี้มาแบบ มาออกตัวอะไรมากมายครับแค่นี้ก็เยอะแล้วครับ
อย่างช่วงนี้เขางานยุ่งเราว่างมีแบบไปขับรถไปรับไปส่งไปหาอะไรไป
ก็ปกติครับ <laughs> ก็ปกติบางก็มีบ้างครับ
รับส่งบ้าง
บ้างครับ
เป็นสารถี
อะไรนะครับ
สารถี
สารถี
<laughs> คืออะไรครับ
บอกใครไม่ออก
หมายถึงคนขับ
สารถี
สารถี
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นครับ <laughs> ก็ถ้าว่างก็ แล้วก็ถ้ามันไม่ไกลไป <laughs> ก็ไปรับครับ
ไปก็รถจองเนาะ
ครับผม <laughs> ใช่ใช่